เทศบาลตำบลวิชิต จัดโครงการสานสัมพันธ์สามัคคีกีฬา และนันทนาการผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เทศบาลตำบลวิชิต โดยกองสวัสดิการสังคม จัดโครงการสานสัมพันธ์สามัคคีกีฬา และนันทนาการผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายวิเศษสบายจิต รองนายกเทศมนตรีตำบลวิชิต เป็นประธานในพิธีเปิด กล่าวรายงานโดย นายบุรณัฐ ชุมรัก ประธานชมรมผู้ทรงคุณค่าทางภูมิปัญญา เทศบาลตำบลวิชิต พร้อมด้วยฝ่ายบริหาร สมาชิกสภาเทศบาล คณะกรรมการชมรมผู้ทรงคุณค่าทางภูมิปัญญา หัวหน้าส่วนราชการ และผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลวิชิตเข้าร่วม จัดขึ้น ณ เวทีกลางสวนศรีภูวนาถหมู่ที่หนึ่ง ตำบลวิชิต อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต โดยโครงการนี้จัดขึ้นมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมกีฬาและนันทนาการให้กับผู้สูงอายุ เป็นการอนุรักษ์กีฬาไทย กีฬาพื้นบ้าน รวมทั้งสร้างเสริมสุขภาพ ความรัก ความสามัคคีให้กับผู้สูงอายุ ซึ่งจัดให้มีการแข่งขันใน ห้า ชนิดกีฬาได้แก่ ทอยราว ลำเลียงบอล
ไอ้ไอ้ที่นำตีมือสีเหลืองมันเป็นไอ้วายยังตาม
ไข่ลงหลุม
ยกครับยกเลยยกให้เลย ยกให้เลย
โยนบอล
วายแล้วเพื่อน
เก้าอี้วัดดวง ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ได้สร้างความสุข ความสนุกสนานให้กับผู้สูงอายุเป็นอย่างมาก